สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DamonView ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการใส่ภาพ wallpaper หน้าจอคอมพิวเตอร์กันสำหรับใครนะครับที่อยากรู้วิธีใส่ภาพ wallpaper เคลื่อนไหว สามารถกดตัว i ที่ทางด้านขวาของหน้าจอได้เลย ผมทำคลิปสอนไปให้แล้ว ในคลิปนี้จะเป็นภาพนิ่งนะครับ โอเคสำหรับการทำภาพนิ่งเนี่ยอย่างแรกเลย เราต้องมีภาพนิ่งนั่นเองใช่ครับ โดยให้ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปที่ Google Chrome ผมแนะนำอยู่ 2 เว็บนะครับ ก็คือเว็บไซต์นี้กับเว็บไซต์นี้นะครับ โดยเราจะมาเริ่มดูที่เว็บไซต์นี้กันก่อนนะครับ เว็บไซต์ 4K Wallpaper ให้เราเลือกมาที่หมวด Category ครับ ผมจะเลือกเป็นอนิเมะนะ กดเข้าไป ก็จะมีอนิเมะต่างๆ ให้เราเลือกโหลดไปใช้ได้นะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดยังไม่มีอันถูกใจก็กดเลื่อนไปอันที่ 2 ได้ ดูไปเรื่อยๆ ยังไม่เจอถูกใจก็เลื่อนไปเรื่อยๆครับผม หากเจอภาพที่ถูกใจแล้วเนี่ย เราก็คลิกซ้ายไปที่รูปนั้นหนึ่งทีครับ เมื่อเข้ามาอย่างนี้เขาก็จะมีขนาดให้เราดาวน์โหลดนะครับ ตั้งแต่ดาวน์โหลดแบบ original เนี่ยก็คือขนาด 5120คูณ2880 ซึ่งเป็นขนาดภาพที่ค่อนข้างจะคมชัดมากเลยนะครับ ผมก็แนะนำนะครับให้ดาวน์โหลดแบบ original นะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากดาวน์โหลดแค่ 4K เนี่ย แบบว่าเน็ตไม่ได้แรงมากก็ดาวน์โหลดแบบ 4K ก็ได้ครับ เพราะว่าขนาดมันต่ำกว่านะ โอเค เราไปดูอีกเว็บไซต์หนึ่งกันดีกว่านะ ตอนเข้ามานะครับก็จะมาอยู่ที่หน้าแบบนี้ก่อนนะ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ให้เรากดไปที่ More โอเค จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกนะครับ ตั้งแต่ Animal Anime Anime Girl ผมก็จะเลือกไปที่ Anime นะครับ กดเข้าไป นี่เลยหมวดหมู่ Anime ก็จะมีภาพอนิเมะสวยๆเพียบเลยนะครับ Your Name อะไรก็มีนะครับ อนิเมะดังๆค่อนข้างเยอะครับ โอเค ถ้าเกิดเราไม่อยากเลื่อนหาเองเนี่ย เราสามารถพิมพ์ค้นหาได้นะครับ สมมติผมจะเอาอนิเมะเรื่องสาวม้าโมเอะ ผมก็จะไปหาชื่อเรื่องของสาวม้าโมเอะนะครับ พิมพ์ภาษาไทยจะไม่เจอนะครับ เราต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะ ระบบมันถึงจะรู้ โอเค ผมก็จะทำการคัดลอกชื่ออนิเมะนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมาใส่ในช่อง search ตรงนี้ คลิกขวาวาง ทำการค้นหาครับ หลังจากค้นหามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีภาพสาวม้าที่เราต้องการนะครับ ขึ้นมามากมายนะ ก็จะมีทั้งขนาดมือถือแล้วก็ขนาดสำหรับคอมพิวเตอร์นะ เราก็เลื่อนหาขนาดของคอมพิวเตอร์ที่เราต้องการครับ เลือกสักภาพหนึ่งเนี่ยครับ ขนาดประมาณนี้กำลังดีครับ โอเค หมดแล้ว ก็ไม่ได้มีมากนะครับสำหรับสาวม้าโมเอะของเรา ผมจะเอาเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับ เราก็สามารถกดคลิกซ้ายเข้าไปดูภาพเต็มกันก่อนได้ โอเค เราก็เลื่อนลงมาด้านล่าง มันจะมีคำว่าฟรีดาวน์โหลดอยู่นะ ให้เราทำการกดคลิกซ้ายไปหนึ่งทีครับ จากนั้นภาพเราก็จะถูกดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการปิดเว็บไซต์ไปได้เลย หรือว่าย่อเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ ให้เราไปที่ This PC เข้าไปที่ดาวน์โหลด ก็จะมีภาพ wallpaper ที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิธีจะเอาภาพมาตั้งเป็นภาพหน้าจอจะทำอย่างไร ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ คลิกขวาไปที่พื้นที่โล่งๆหน้าเดสก์ท็อปเรานะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ Personalize กดคลิกไปหนึ่งทีครับ หรือถ้าเกิดใครคลิกขวาแล้วไม่ขึ้น Personalize ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำการไปที่ปุ่ม Windows ทางด้านซ้ายมือ เราจะเปิดมาอย่างนี้ก็เข้าไปที่ Setting ครับ ก็จะมีตัว Personalization นะครับผม แล้วก็ทำการกดคลิกซ้ายเข้าไป แล้วจากนั้นก็จะมาอยู่ในหน้านี้ ก็ให้เรานะครับทำการกด Browse แล้วก็ไปเลือกพื้นที่เก็บรูปภาพเรานะ รูปภาพเราที่โหลดมาเมื่อกี้อยู่ที่ดาวน์โหลด แล้วก็คลิกไปที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็คลิกซ้ายไปที่รูปภาพครับ จากนั้นทำการกด Choose เรียบร้อยครับ ตอนนี้ภาพ wallpaper ที่เราโหลดมาเนี่ยก็มาอยู่ในหน้า Desktop ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค ในส่วนกรณีที่ภาพมันดูเบลอๆเนี่ย มันไม่ได้เบลอเพราะว่าเราไปตั้งค่าอะไรผิดนะครับ มันเบลอเพราะว่าภาพต้นฉบับของเราเนี่ยมันเล็กเกินไปหรือว่าภาพมันไม่ชัดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบไปดู อันนี้คือภาพที่เราโหลดมาเนี่ยมันไม่ค่อยชัดอยู่แล้วนะ มันก็เลยจะเบลอๆแตกๆอย่างนี้ ส่วนถ้าเกิดเราได้ภาพขนาดที่แบบว่าชัดมากๆเนี่ย มันจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวผมจะหาภาพขนาดความคมชัดเยอะๆนะครับ อย่างดาบพิฆาตอสูรเนี่ยดูแล้วน่าจะแบบกราฟิกดีมาก อย่างภาพเนี้ยดูแล้วก็ค่อนข้างชัดมากเลยครับ ผมจะดาวน์โหลดแบบภาพแบบ HD มากๆเลยครับ เกิน 4K ไปเลย ดาวน์โหลดแบบ Original ภาพก็จะได้ขนาด 8.2 นะครับ โอเค เราก็คลิกขวา Personal Browse แล้วก็เลือกภาพที่เราโหลดมาเมื่อกี้ครับ ทำการชูดปึ้ม นี่ครับผม ภาพแบบละเอียดยิบยิบเลยครับสำหรับภาพนี้คือต้นฉบับชัดยังไง เวลาเราใส่ภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ มันก็จะออกมาชัดแบบนั้นนะครับ โอเค ก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คน ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับทางเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปสาระหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ